แต้มไปแล้วก็ไปลุยแบบสอง Booyah ในวันสุดท้ายอะไรเงี้ย
โอ้โห วาวุ่น
เฮ้ยแต่ว่าถ้าลายเครื่องบินแบบเนี้ย อาร์ อาร์ คิว อ่ะไม่น่าไป แต่อาจจะมีพวก ออนิกแย้มๆไหม
อาร์ คิว
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีอาร์
ไม่มีไม่มี
คิว ด้วยขออภัยมี เอ อาร์ เขาอย่างงี้สบาย สี่สี่
อ่าได้อยู่
ออนิกลงข้างล่างด้วย เอ๊ะ มี ที อาร์ แวบไป มี ที อาร์ มาครับผม
อุ้ยแล้ว คอนเซปต์อินโดตัดอีกแล้วอ่ะ
เหมือนเดิมอะ ที อาร์ เขาเล่นแบบนี้อยู่แล้วครับตั้งแต่วันแรกครับ
โอ้โห
อ่าโอเคอย่างนี้รู้งาน Reverse Red ครับเลือกลงในพื้นที่ที่เขายิงไม่ได้ก่อนนะครับแล้วก็ซื้อของเล่นเอา
แบบนี้น่าจะ regroup กันได้ไวมากนะสำหรับ Reverse Red ช่วงต้นเกม
เอาง่ายๆอยู่ด้วยกันก่อนนะครับตอนนี้ถ้าไม่เสียคนผมว่า ที อาร์ ก็แจมไม่ได้
ใช่
ต้องอย่าเสียคนเออ
โอ้โหแล้วโซนล่าง Ranking กับ Homeboys ตรงนี้ก็น่าสนใจครับกับการปะทะกัน เช็คมามีคนเจ็บ พีสปอร์ต
เป็นทอรัสนั่นแหละครับมายิงเขาครับ เนี่ยแสบจริงๆครับแต่ว่าต้องใจเย็นอะเรสต้องใจเย็นอย่าอย่าพึ่งแบบ รีบลงไปนะครับดู kill feed ดีๆหน่อย
โอ้โหต้องใจเย็นครับใจเย็นๆเราจะได้เห็นโซโล่กีตาร์อีกรอบหรือเปล่า
เออ
เอาหน่อย มาไหมครับเช็คจุดมาโอ้นิ่งครับ
เออนั่นแหละ เอช บี ยิง อาร์ เค ร่วงลงไปแล้วครับ
ที่เมืองด้านล่างนะครับ ตัดกันอยู่ที่สนามกีฬา
เฟสยิงจาคิดหล่นไปอีกหนึ่งคนครับเท่ากับว่าตอนนี้เฮ้ยโฮมบอยเล่นดีขึ้นจากเมื่อวานเยอะมากนะครับ
ใช่ครับเรียนรู้จากความผิดพลาดเยอะ
เล่นดีมากๆแล้วนี่ครับฟาอีสน็อกดาวน์แฮนด์ไปแล้ว headshot เก็บงานไปเลย
ไปเล่นช้าสู้กันนะต่างคนต่างช้าแล้วพอล้มปุ๊บไอชี่ช้าอยู่ดีๆก็เร่งตัวเองขึ้นมาไวเลย โอ้โหแล้วหาเลยครับ หาก่อนทุกซอกทุกมุม เจอไหม โอ้โหแล้วเวกเตอร์คู่นี้ โอโซโล่เลยครับ
ไม่เจอครับ แต่ไม่เจอไม่ว่าผมว่าไม่รอด
ไม่รอดนะจบสิบสองอยู่แล้วครับต้องวิ่งอย่างนี้ ถ้าพลิกได้ก็โอ้โหก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะ
ต้องเอาคิวนี้ไปก่อนนะอย่างน้อยคุ้มๆไม่ได้ด้วยครับ จบเลยครับ Ranking Esport สิบสอง ครับ
ขวาบนน่าสนใจสุดเลยครับนี่ฮะ
นะทอรัสเขาวิ่งมาเรื่อยๆครับ ยอดเยี่ยมครับ Reverse Red Play นี้เลือกที่จะ เล่นแบบนี้ครับเนี่ยทอรัสเล่นแบบนี้ตลอดตั้งแต่เกมวันแรกเลยคือเลือกที่จะมาเล่นแจมกับชาวบ้านชาวช่องเขา
นั่นแหละมีสองอย่างครับไม่ไปเสิร์ฟให้เขาก็ได้เองแค่นั้นแหละนะวัดกันแบบห้าสิบห้าสิบ
ส่วนใหญ่จะจะ ได้อ่ะอ้าวมาดิแจมเหรอ Reverse Red มาแล้วจ้ะดูครับว่าจะเอาได้ไหมดาโก้แล้วยังไม่มีใครน็อกดาวน์ไปครับทั้งสองคนแต่ว่า Reverse Red สี่คนดาโก้คนเดียวครับจะลงไหมโดดไปแล้วครับท่านผู้ชม
วาร์ป
โดดเหรอวาร์ปเหรอวาร์ปเหรอ
วาร์ปตามไปซ้ำ
โอ้เอาจนได้ครับ Reverse Red ยอดเยี่ยมครับ play นี้
ทิ้งเลยครับ ทิ้งห่างพีสปอร์ตไปก่อนครับ ไม่เล่นด้วยแล้วไหลออกเลยแล้วตามล่าครับ
อ้าว แล้วแฟลตเข้าใส่ทอรัสตรงนู้นพอดีครับเหลือคนเดียวครับตอนนี้
นี่เล่นอะไรเดิมๆมากไปครับ เหมือนจะมีคนรู้ทันหมดแล้วนะแฟลตก็คงจะอ่านเกมมาดีครับว่าทอรัสต้องยอมทิ้งคนไป
เออ
แล้วไหลเข้าเมืองทันทีเลย แล้วตีแตกแน่นอนครับทอรัสอันตรายจริงๆครับเล่นแบบนี้
โอ้โหเมื่อกี้ยังชุบทันขึ้นมาคนหนึ่งครับปรากฏซายิงทางด้านของ ที ดี เค ไปอีกครับ อ่าละฮะนี่ฮะมือที่สามใช่ไหม ช่วงนี้ไม่ชอบนะมือที่สามอ่ะกำลังดราม่านะนี่กดหัวใจให้ใครมานี่ดิ
อืม
เอ้ย
เรียกว่าเป็นดีนะแค่ใช้คำว่าพิธีกรถ้าบอกนักพากย์นี่เป็นเรื่องอยู่นะ อ่า
เอาครับมาดูกันต่อครับ Reverse Red กับ พี อี เฮ้ยแล้ว พี อี มาจากไหน พี อี มาจากด้านหลังแต่ว่ายิงน็อกดาวน์ไปแล้วสองคนครับ
แล้วคนกำลังคึกไง
อ่าแล้วมีประตูวาร์ปมายิงตรงนี้ด้านหลังเนโร่ร่วงไปอีก
โอ้โห เปลี่ยนมุม
ข้างล่างมีอีกหนึ่งคนใช่ไหมมานี่สิ ยิงใช่ไหม
แล้วต้นเกมแบลว้ามาเร็วมากอะ
อ่าอย่างน้อยตรงนี้เคลียร์แน่นอนครับเรียบร้อยครับหก elim จาก Reverse Red
คนกำลังคึกอ่าบอกแล้วมันไม่กดดันอยู่แล้ว
เราเล่นดีจริงๆ
ใช่
แก้แผนต้นเกมมาดีมากนะครับ ในส่วนของการที่เอ่อเลือกที่จะเล่นบนหลังคาและใช้ ร้านค้าส่วนตัว
ใช่
ในการซื้อของมาแล้วก็ นิ่งพอที่จะให้ทีมที่มาแจมาเล่นกันไปก่อน โอ้โห
โอ้โห
หัวเป็นหัวนะผู้ชม
ถ้าอย่างนี้แล้วก็ จบยังน่าจะมีชุบก่อนหรือเปล่า มีชุบหนึ่งยังรอดอยู่ครับสำหรับ P Sport โอ้แล้วมันไปล้มไกลๆแล้วเรียบร้อยจบ สิบเอ็ด ไปแล้วครับ P Sport จากเวียดนาม
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเกมนี้โอ้โหทำได้ดีครับ
โอ้โหมาเนียบ
แล้วเหมือนมันเป็นการรู้กันของทีมแฟลตนะฮะ <laughs> เขารู้ว่าทอรัสจะแบ่งคนไปแล้วเขาก็ดันมาเลย
ใช่
นะ
หรือว่าเขาก็ทำการบ้านมานะ
ใช่แต่อย่ามาพลาดให้ เอ วี อาร์ นะครับ Reverse Race เสียไดมอนด์ไปครับ
เสียเหลี่ยมเล็กน้อยครับประมาทในการออกมาเช็ค อยู่นั่นคิดว่าน่าจะออกมาเช็คให้ชัวร์ก่อนด้วยนะครับ ก็เจอไปหนึ่งแล้วแบบนี้ เอ วี ไม่น่าจะเลือกดันนะเพราะว่าตัวเองก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้เข้าวงง่ายสักขนาดนั้น
คิดว่าเขาจะเข็ดไหม ที อาร์ ถ้าเล่นแบบนี้ คิดว่าเขาจะเข็ดไหมเพราะว่าเพื่อนร่วม
ไม่
ร่วมแมปของเขาใกล้ๆเนี่ยเขาเริ่มจะรู้ทันแล้วว่าเฮ้ย ไอ้แจมใช่ไหมแจมฉันนิ่งนิ่งและอีกฝั่งหนึ่งอ่ะข้างๆเขาประกบเข้ามาอีกทีหนึ่ง
จากประสบการณ์ที่ดูในลีกเขามาเขา
เล่นอย่างนี้ตลอด
เขาจะแยกก็จริงแต่พอเขาเจออย่างเงี้ยเขาจะแยกไปจี้หนึ่งทีมเลยทันที
อ่า
อ่าเขาจะไม่แยกกระจายแบบคลากันแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะเลือกทิศหนึ่งทิศหนึ่งไปเลย
ก็คือไปเลย
ไปเลยไหลสองไปทีมเดียวจบไหลสองทีมเดียวไหลสองตามไป
อ่า
อ่าเขาจะแก้แบบนี้
อ่าแต่ตอนนี้โพโกสตาร์ครับโดนน็อกดาวน์ไปถึงสองคนเป็นชินกับยานบินที่เก็บ headshot ไปได้เหลือแรดคนเดียวครับแรดไม่น่ารอดครับเห็นยังไงก็ไม่รอดมองทางไหนก็ไม่รอดโอ้โหแล้วพวกวิ่งโถมเข้ามาสามคนนะท่านผู้ชมโพโกสตาร์ครับจบสิบครับ
แฟดมาแรงจริงๆนะครับจากเป็นทีมที่ผมยังรู้แล้วไม่ค่อยน่าจับตามองครับตอนนี้ผมว่าต้องสนใจทีมแฟดซะแล้ว
อืม
ปรับตัวเข้ากับการเล่นในระดับนานาชาติได้ดีขึ้นเยอะครับหลังจากที่เล่นในบ้านเนี่ยเขาดูเป็นทีมที่กล้าๆกลัวๆนะถึงจะเป็นทีมที่ประสบการณ์สูงมากกับการเล่นในลีกตัวเองก็ตาม ปรับมาให้มีโมเมนตัมของการเล่นไวขึ้นเยอะครับแฟลช สมชื่อหน่อยมันร้อนแรงมันไว เอ วี เรดิคอลครับเช็คมาแล้วหน้าเจอหนึ่งคนแล้วเล็งเช็ค ยิงไปยังไม่โดนครับ รอดักอยู่ด้านล่างแล้วได้ตู้ฟรีเอาตู้ให้เขาไปก่อน ส่วนริเวอร์เรสครับเจอทอรัส comeback กลับมาสี่คนแล้วกลับเข้าเมืองตัวเองครับต้องรอดู fight ด้านบนทีมไทยกับอินโด ตัวนี้ครับริเวอร์อ่าทาง เอ วี เรดิคอลเช็คได้ไหมแล้วเปิดน็อกดาวน์ครับโนกี้ใส่เข้าไปก่อนเปิดมา โอ้โหเปิดแต่ล้อมตัวเองไว้อย่างนี้เสียเวลาในการเติมเพื่อนนิดหน่อยนะครับ
พยายามจะออกจากบ้านมาอยู่กับ เอ วี อาร์ แล้วเพื่อนมาช่วยยิง ขยับเข้ามาตรงนี้ครับแลกกันไปแล้ว headshot งามๆจากเซนนะน็อกดาว return ไปได้เหลืออีกสองคนจาก เอ วี อาร์ ด้านบนนะครับ headshot เหมือนกันอาจจะสวดไฟคีมาได้เช่นเดียวกันครับก็ไข่ยิงไฟคีร่วงไปแล้วหุ้ยนี่ชุบกันเร็วนะฮะ
ใช่ครับแบ่งตู้กันไปแบบแชร์ตู้นะแล้วทูดาร์กเองทิ้งตำแหน่งการชุบเอาไว้เปิดให้ เอ วี Radical เยอะเกินไปครับแต่พื้นที่ตรงนี้ครับ เอ วี อาร์ เล่นฟรีจัดเลยแล้วขยี้ไปแบบรัวๆครับปั๊มกันมา สามสี่ ตัวแล้วด้วย
แล้วพลิกไม้แบบนี้เรียบร้อยแล้วพลิกจริงๆครับเป็นโทดักจบเก้าครับ เอ วี อาร์ หก อีลิม
โซนมาดีๆครับดันไปพลาดในการจังหวะปล่อยเขาวิ่งเล่นตู้ได้ครับ เขาเลยมีของมาเสริมรวมถึงมีเวลามากพอในการดึงเพื่อนกลับมาเล่นต่อได้ถึงสองคน โอ้ด้านบนน่าสนใจมากครับนี่ฮะริเวอร์เรสตามทอรัสที่ชิ่งหนีออกไป กลายเป็นทีมที่เสียเปรียบแทนครับอินโดนีเซีย
อ่าถ้าแบบนี้เหมือนจะของไม่พอแต่เปิดเหรอเปิดก็มาสิครับรีเวิร์สเรสบอกพร้อมอยู่แล้วเอ็กโคซี่เซตระเบิดมายังไม่มี damage แต่ไปโดนตัวล่างแทนน้อยก็โดดลงสะพานก่อนแล้วติดขอบสะพานร่วงลงไปแล้วเป็นเนมเลด headshot ไปได้เดวิดน็อกดาวน์ไดมอนด์แล้วมีดาโก้ครับพยายามจะอยู่ตรงนี้เฮ้ยนี่เขายังไม่จบแต่ว่าเสียไปอีกสองนะดาโก้ cover อยู่
เสียเร็วครับแต่ดาโก้ยัง damage ยิงทีละแปดทีละเก้าครับเพราะว่ามันจะไปสู้ของที่มัน full จากรีเวิร์สเรสเนี่ยก็ยากด้วยกรอกเขาอัดแน่นครับ
มีมีแบบ ประตูไหม
ประตูโดเรมอน
นี่ประตูโดเรมอนแล้วเอาดาโก้ก่อนเลย
เออ
กระซิบทำไม
เออกระซิบก็ไม่ได้ยินนะ <laughs> เฮ้ย
หัวดิโอ้โหยังไม่ยิงโอ้โอ้เออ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 โอ้ยยิงเมื่อไหร่บอกด้วยเออ
ไอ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  โอ้ยเออ เอาชัวร์
โอ้โหเล็งอยู่นานครับเอาแล้วครับแล้วเขาปิดเลยเฮ้ยตรงนั้นชุบทันว่ะ
เจอพลัน
โอ้เราเล่นในนี้เนี่ยตัว cover ด้านบนเล่นไม่ได้ท่านผู้ชม
จะอัดฟรี
เอาไงต้องได้ต้องได้โอเคสองคิวแล้วสมิงยิงนาโก้อีกรอบหนึ่งครับ เก็บไปได้อีกสามแต่ว่าเขาเหลืออีกหนึ่งรอดมาได้ยังไงดาวิด
แต่ไม่มีคะแนนอะไรเลยนะมีแต่คะแนนอันดับแล้วตอนนี้
เออ โอ้โห
ที่ยังยื้อต่อไปได้ครับ
แต่ว่าปั๊มคะแนน elim ให้ Reverse Red ได้เยอะเลย
เจอแบบต้องทำกันบ้านเยอะเลยครับเพราะว่าเริ่มมีทีมที่รู้ทันคุณเนี่ยมากกว่าสองทีมแล้วนะ
เอาละฮะแล้วเจอเหมือนเดิมเลยครับหนี Reverse เจอแฟลตครับ
โอ้แล้วแฟตสไตล์เขาชอบเล่นขอบวงซะด้วยนะ หนีมาเจอทีมที่ชอบรอจังหวะวงสามแบบนี้ครับบอกเลยว่าร้องครับออกไม่ได้
เอาแล้วเหมือนจะมีไฟออนิกกับ เอ วี อาร์ ครับด้านบน CGGG เข้ามาแล้วครับ โอ้แล้ว
ยังไงเซ
โอ้โหนี่ฮะคีบะน็อกรีเทิร์นไปแล้วกาลีไปล้มระเบิดตัวเองนะครับ คีบะเก็บรัสไปอีกหนึ่งน็อกดาวน์
เจ็บ
กอดไข่หาอยู่
เห็นริมเล่นไม้ไปริมาโอ้ damage ไม่พอครับถ้าเป็นคนไทยมันต้อง snipe charge สิเพื่อน
โอ้มันต้องปุ้งปังปุ้งปังแล้วแล้วชีน
เออ
headshot ใส่ปีเตอร์เฉยเลยครับ ออนิกจะใส่ เอ วี อาร์ เลยว้ามาด้านหลังกอดไข่ เจอกับเจ๊กเจ๊กเอาไงเจ๊กวาร์ปคืนน่ะดิ เออนี่ครับ
รัวๆเฮ้ยแต่ปีเตอร์น็อกดาวน์เหรอเจอบีโอดัก
โอ้
เอาแล้วยานบินน็อกวันมอได้ครับโอ้โหฝั่งไฟซีจีน่าสนใจเหมือนกันครับแต่ออนิกตรงนี้ปิด เอ วี อาร์ ไป
CGGG เหลือสองคนจะพยายามปีนขึ้นมาบนหลังคาเพื่อจะเก็บยานบินอาร์เทมิสแต่ว่าเขาลงไปด้านล่างครับ
เอาแล้วปัญหาคือ ซี จี ไม่มีแทบอีลิมเลยเหรอครับ
อ่าละงานเข้าแล้วฮะจะไปไหม แต่บีโอเหมือนจะรออยู่เหมือนกันแล้วออนไฟลงมาแล้วปิดก่อนวิ่ง
ทัศยะ
ยาว
ทัศยะมีไหมแดชยังไม่มีด้วยแล้วเบโอ้
ๆโอ ยเห็นครับ
ฮึบ
อึ๊บไม่โดน
โอ้ ดีนะพลิ้ว
เอ้ยไม่โดน
ยังพลิ้วอยู่ ไปครับแดชหมดแล้วด้วยครับออนไฟ
โอ้แต่ข้างหน้าครับเจวีครับโอ้ย
ชัดอัพ
หนักกว่าอีกครับโอ้แล้วโดนไปนิดนิดหน่อยหน่อยๆอย่าบอกนะโอ้โหดีนะมันตั้งผิดเหลี่ยมครับโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ <laughs>
แล้วมันตั้งถูกเหลี่ยมแล้วเรียบร้อยแล้ว ผมบอกเลยว่าความลำบากจะเกิดขึ้นกับทีมแฟลตนะครับเพราะว่า เจ วี อยู่ตรงนี้ไล่ออนไฟแต่ตัวเองจะตายเอานะครับ
โอ้โห และ ซี จี จบอันดับเจ็ดไปครับ โดยที่มีแค่คะแนนอันดับเท่านั้น
แล้วดูครับ เห็นแล้วครับ เจ วี ชัดอัพเล่นไม่เล่นครับสมิง headshot ไปได้อีกหนึ่งคนครับคีบาร่วงไดมอนด์กับเนมเลสโถมเข้ามาแล้วโถมมาเลยจ้าแล้วจะซ้ำก่อนยังซ้ำไม่ได้เพราะว่าเพื่อนเขามาเติมแล้วไดมอนด์หันกลับมาสะบัดใส่ยังไม่โดนเช่นเดียวกันแล้วปิดไอวอลล้อมตัวเองไว้วิ่งอยู่วิ่งอยู่แต่เสียเลือดไปเยอะเลยเนมเลสเนมเลสจะช่วยเพื่อนแล้วยิงยังไม่มีใครน็อกเลยครับหมุนกันไปหมุนกันมาแล้วเนมเลสน็อกเจ๊กไปเหลือสองคนกาลีกับ F แล้วสวนกลับมาได้ก็ F น็อกเรดเอโพซี่ไปแล้วนะครับ
สอนไฟก็ยังตามทันกันอยู่นะสำหรับ Reverse Red ครับ
นี่ไงล่ะ
นี่ฮะสมิงบอกปล่อยให้เนมเลสเล่นไปอ่าให้เนมเลสจัดการเอง
เนมเลสบอกวันนี้มาโคมโคมแล้วไดมอนด์ชาร์จมาตรงนี้เรียบร้อยฮะออนิกโอริมปัสจบหกสิบสี่ elim แล้ว
ยี่สิบแต้มถึงแล้วนะ
ตอนนี้มีแล้วยี่สิบแต้มแสดงว่าพรุ่งนี้เขามีลุ้น top หกแล้วนะครับ
อีกสี่เกมข้างหน้าในวันพรุ่งนี้ครับท่านผู้ชม
เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆก็แล้วเอาแชมป์ไปเลยเกมนี้เอาสักยี่สิบห้า kill สามสิบ
เฮ้ย
kill ไปเลย
ถึงไหม
เอาถ้าถ้าแชมป์น่ะถึงนะ
เออ
ผมคิดว่าถ้าถ้าแชมป์น่ะถึงเลยยี่สิบ kill อะ
แบกกีตาร์แล้วนะรอบนี้ โอ้ตักไปครับแฟลตครับเก็บ เจ วี ไปสาม เจ วี หายไปแล้วครับต้องแก้เกมอย่างหนักครับ เหลือคนเดียววาร์ปขึ้นแท้ง เห็นแล้วโอ้โหรอยเส้นของวาร์ปมันชัดเจน
สมิง headshot ใส่ลัฟฟี่อีกครับเอาอะไรครับเก็บได้ต่อเนื่องครับสำหรับ Reverse Red แล้วเก็บทอรัสจบจนได้อันดับห้าครับ หนีไม่พ้น Reverse Red จริงๆครับทอรัส
โอ้โหและจูกประตูวาร์ปคูก้าต้องตามมาเสริมครับใส่ให้กับลิมิตก่อน ใส่ไอวอลให้ไปโดนกดดันหนักมีจรวดด้วยหนักเลยครับจากชิน แล้วแฟลตก็ชอบเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับจรวดพร้อมกับการเล่นระยะ แล้วโถมไปทุกเม็ด
โอ
โถม้
ย
หมดอย่างนี้ เจ วี Sport จบสี่ไปครับพอมาสุดท้ายครับของประเทศไทยคือ Reverse Red ในตอนนี้ครับท็อปสามมาแล้ว
พื้นที่ดีครับแล้วก็มีหินในการเฮ้ยแล้วเข้ามาเลยครับทางด้านของ Reverse Red ครับโอ้กำลังบอกว่ามีพื้นที่ดีแล้วยัดเฉยเลยครับแล้วลาฟี่น็อกดาวน์เอโพซี่และไดมอนด์ไปโอ้โหนี่เป็นมันใจร้อนอะไรขนาดนั้นครับ
โอ้โห เอ้ยใจร้อนครับ
อาแต่มาได้ครับระเบิดใครไม่รู้ครับเป็นชินระเบิดน็อกดาวน์ตัวเองแล้วเนมเลสโซนเอลิฟน็อกดาวน์ไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาชุบกลับขึ้นมาได้ครับ
จังหวะเดียวเท่านั้นนะถ้าออกจากไอซ์วอลแล้วเข้าวาร์ปครับ
ต้อง warp ครับต้อง warp กลับครับ
จะ จังหวะเดียว
warp กลับได้นี่ก็คือโอเคครับ
ลุ้นลุ้นมากครับจังหวะเดียวในการวาร์ปกลับไป
ไปแล้วโอ้
เออ
โอ้ย
ลุ้นมากครับจังหวะแบบนี้เพราะว่าทางโฮมบอยเองมีสิทธิ์ที่จะดักค้ำเอาไว้ตรงแถวนั้นได้ด้วยครับ โอ้เสียเวลาพันยาแต่ก็ยังดีที่ดึงทีมตัวเองกลับมาตั้งหลักกันใหม่ครับใจเย็นครับ Reverse Red เรื่องความใจร้อนก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ Reverse Red เองก็พลาดพลั้งไปเยอะเหมือนกันครับ
วันนี้เห็นไปแล้วเสียไปสิบแต้มมาแล้วรอบหนึ่งเลยครับ ต้องไม่มีพลาดอีกแล้วแล้วทีมแฟลชมา
แฟดวาร์ปตามครับ
อย่าเล่นไดมอนด์ใจเย็นฝั่งนู้นครบสองเออ
แย่แล้วครับ
มาดิเพื่อนบอกเนมเลดบอกพี่มาดิผมเอาเองเว้ย วันนี้มามาแบบเฟี้ยวๆนี่ไม่เสียเลือดเลยครับชิน
มาเลมาเลโถมหลัง
มาดิน้องดาวไปหนึ่งอ่ะอ้าวโหยตรงข้างหลังเขา
มาเลเซียโถมหลังครับ
เฮียมาแล้วครับโฮมบอยทีมแฟลชจบแล้วครับเนมเลดเก็บไปสิบเก้า elim แล้วสี่ต่อสี่เซตทันไหมสมิงน็อกก่อนครับสเปด เอาให้
ไป เดี๋ยวเท่านั้นครับพี่เมฆ
เอาโห double knock แล้วเป็น triple knock จาก grenade จากสเปซครับ
เอ้ย
แบบนี้เหลือคนเดียวหรือเปล่าครับ
เฮ้ยแต่เนมเลสเนมเลสยังเล่นอยู่ครับไดมอนด์กับเนมเลสตัดหนึ่งคนจากทางด้านของโฮบอยไหลมาเนมเลส warp ชิ่งหนีไปก่อนแล้วปล่อยไดมอนด์ครับเนมเลสยิงยิงโคบยิงโคบไดมอนด์ค้ำหนึ่งสามวนมาแต่วนไม่ไหวครับเนมเลสต้องพันยาก่อนนี่คือ fight หนึ่งสามครับมีประตู warp เป็นตัววัดใจแล้ว warp ไหวไหมตรงนี้ dash มาโยมาเนมเลสเล่นหนึ่งสามมาเลมาเลเทมาสามตรงนี้โอ้แล้วเนมเลสเล่นคนเดียวเนมเลสร่วงครับและรับมือไม่ไหวครับเกมนี้เนมเลสทำดีที่สุดแล้วครับให้กับรีเวอร์สเรส
โอ้โห แต่ว่าพูดตรงๆ ยี่สิบ elim กับอีก เก้า แต้มที่ได้จาก placement ยี่สิบเก้า คะแนน พรุ่งนี้เขาลุ้นต่อยาวๆครับสำหรับ Reverse Red ครับ
ใช่ครับอย่างน้อยเราตั้งเท่าไหร่ละยี่สิบแต้มและเขาทำยี่สิบเก้าให้เรา
คือนี่เราน่าจะเห็นเขาอยู่อันดับ สี่ เลยนะ
เป็นไปได้เพราะว่าแต้มห่างกันไม่เกินสามสิบนะพี่เมฆ
ใช่ใช่ใช่
อืม เดี๋ยวรอดู standing ตอนท้ายรายการครับ ว่าจะเป็นอย่างไรถึงแม้ว่าจะไม่ได้สัมภาษณ์ไม่เป็นไรวันนี้ทีมไทยเนี่ยส่วนใหญ่แต้ม
โอเค
elim จะติดไม้ติดมือมาเยอะมาก
เยอะ ใช่ครับ
แล้วเป็นมาเลเซียครับโฮบอยจากอีกหนึ่ง ทีมฝั่งของ เอ็ม ซี พี เท่ากับว่าวันนี้มี เอ็ม ซี พี คว้าไป